ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องหวยเด่น16อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง1พฤศจิกายน ก็ คลิปทุกคลิปแนวทางทุกแนวทางก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ เราไปชมกันเลยใบนี้ก็แนวทาง Sun แบ่งปันเด่น4ตัวนะ เด่น4ตัว ท่านก็แบ่งปัน แนวทางที่ผ่านมาก็สรุปแล้วก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ แนวทางใหม่นี้ครับผม8451 8451นะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณมากจริงๆข้อมูลแนวทางนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่านนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชมท่านผู้ฟังใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ แนวทางสูตร ครบบน3ตัว แบ่งปัน5สูตรนะท่าน อดีตผ่านนะท่านผู้ชมนะ2662ชุด3ตัว269 962ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม59048นะ จับคู่ก็5950 5458 90 94 98 04และก็48ชุด3ตัว590 594 598 904 908 048 538ตามด้วย548ครับท่าน ก็ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผม ใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันแนวทาง684 984 คู่84 86 89 64 69 49นะ รวม8ชุดนะ รวม8ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ ต่อไปครับผมใบนี้ครับผมใบนี้ ท่านนี้แบ่งปันนะท่าน ได้ต่างแบ่งปัน คู่02 03 09 52 54 55 93 94 63 50นะท่าน แบ่งปันรวม10ชุดเป็นแนวทางนะ ต่อไป ครับผมใบนี้ แบ่งปันจับ คู่2ตัวบน อดีต ก็ ผ่านนะ อดีตก็สรุปแล้วผ่าน62ผ่าน62ผ่าน65ผ่าน62ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน36นะ แล้วก็38 30 36 38 30นะ แบ่งปันรวม3ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวบนล่างนะใบนี้ก็ แนวทาง2ตัวบนล่าง ท่านก็แบ่งปันอดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน คู่บนล่างนะแนวทางใหม่นี้ครับชูน901กับ901ชูนชูน9ชูน0ชูน1จับคู่99 90 91 00 01 11 รวม 6 ชุด รวม 6 ชุดเป็นแนวทางนะ ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับ ท่านผู้ชมใบนี้เด่นคู่ตดบน ก็ 2สูตรจับคู่ตด อดีตผ่านนะ อดีตผ่าน ซึ่ง แนวทางใหม่นี้ก็ เบ่งปันเป็ด97แล้วก็432ไม่ศูนย์จับคู่ 94 93 92 84 83 82 74 73 72นะรวม9ชุด รวม9ชุดเป็นแนวทางนะก็ขอบคุณจริงๆนะ แบ่งปันแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ท่านนี้แบ่งปัน3ชุดให้พิจารณาอีกหนึ่งแนวทาง แบ่งปัน3 7 3 8 3 9 3 7 3 8 แล้วก็39นะ ท่านก็แบ่งปัน3ชุดเป็นแนวทางขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับใบนี้นักคำนวณบ้านนอก เด่นปันแนวทางเด่นบนแบบ3ตัว เคปหน้าจอได้นะท่านผู้ชมนะเคปหน้าจอได้นะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมเบ่งปันอีกแล้วนะ578นะ เบ่งปัน5เบ่งปัน7แล้วก็เบ่งปัน8นะ578แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูล ที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ แนวทางที่แล้วก็ผ่าน9ผ่าน2นะ อดีตก็ผ่านนะ ต่อไปครับผมท่านผู้ชม ใบนี้ก็แนวทาง2ตัวบน แล้วก็2ตัวล่าง เที่ยวที่1แล้วก็เที่ยวที่2จับคู่นะ สรุปแล้วอดีตผ่านนะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน 696061 595051 494041นะแบ่งปัน9ชุด แบ่งปัน9ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจนะ ต่อไปครับใบนี้แนวทาง2ตัวบนล่าง แนวทาง2ตัวบนล่างนะ ก็ แบ่งปันอดีตผ่าน06 พัน 62 พัน 59 พัน 62 พัน ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของข้อมูลก็แบ่งปันอีกแล้วนะ แบ่งปัน5จับคู่กับ901 59 50 51 59 50 51 แบ่งปัน3ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูล ไปต่อกันครับผมใบนี้ คู่บุญล่างอีกหนึ่งแนวทางนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆ82 28 ผ่านชน6ผ่าน37ผ่านชน8 9ผ่านนะ1,900แล้วก็29คู่โต๊ดนะท่านผู้ชมนะ2สูตรจับคู่ ไม่ชนจับคู่ แนวทางใหม่นี้ครับผม12กับ654ไม่ชน จับคู่16 15 14 26 25 24นะท่าน แบ่งปันรวม6ชุดเป็นแนวทางคู่ต๊ด ขอบคุณมากจริงๆแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผม ใบนี้ครับท่าน Sun นะท่าน Sun เจ้าของแนวทาง เบ่งปันแนวทางเด่นบน2ตัวอดีตผ่านไหม82ผ่าน26ผ่าน26ผ่าน60ผ่าน26ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมเบ่งปันที่1เบ่งปัน1 5นะ1กับ5เบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง Sun นะท่าน Sun เจ้าของข้อมูลนะ ท่านผู้ชมต่อไปอินทรีเท่า3หน้า3ท้าย เบ่งปัน174 184 194 396 306 316รวม6ชุด3หน้าท้ายนะท่าน3หน้าท้ายนะอินทรีเท่า เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทาง10หน่วยล่างดับตัวเดียวเหลือ9ตัว อดีตก็สรุปแล้วผ่านนะท่านผู้ชมท่านนี้ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันให้พิจารณา4 5 6 7 8 9 0 1 2นะ แบ่งปัน9ตัวก็ขาดตัวเดียว3นะ ขาด3นะท่าน อดีตดับผ่านนะท่านผู้ชมนะ ดับล่างตัวเดียวผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ3ตัวเดียวเหลือเด่น4 5 6 7 8 9 0 1 2ขอบคุณจริงๆท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักคลิปนี้ก็ เราเจอกันเพียงเท่านี้นะเราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม